นี่แหละก็เสียงกันแล้วว่าแต่ละทีมนะคะใครมีแฟนคลับ
อยากก็ถ่ายหนัง
นอกจากนี้เรายังมีด้วยค่ะกับ
สามบ๊ายบาย บาย สุดยอด
เบอร์สวยวันนี้ใครอยากได้เบอร์นะคะ ก็สามารถแวะมากันได้
โคตรเท่อะ
3 คะแนน
เอาใหม่เอาใหม่
3 คะแนนครับ
3 แต้ม มันต้อง3 แต้ม ถึงจะสะใจ
สุดยอด
ไม่เจ็บนะ แล้วก็ใครคนสองคนน่ะน้องที่ยา
ลงไปเล่นเพื่อแฟนบอล ลงไปเล่นเพื่อ ทุกคนตัวเองเพื่อตัวเองนะนั้นวันนี้อย่าให้เขามีเวลาได้คิด อย่าให้เขามีเวลาได้หายใจ ลุย เดินออกจากสนามอย่างภาคภูมิใจนะครับวันหยุดแบบ happy โอเคโชคดีทุกคน
สู้ๆนะเอาให้ได้วันนี้ ถ้าวันนี้เราทำได้นะ จะเป็นอะไรที่ จะมีคนชื่นชมพวกเรา มากมาย นะจะมีคนชื่นชมพวกเรามากมาย วันนี้แฟนบอลเริ่มหันกลับมาดูพวกเรา นะหันกลับมามองพวกเรา หันกลับมาตามเชียร์พวกเรา โดยเฉพาะผมเนี่ยขนาดไม่ได้ดูฟุตบอลตั้งนานเห็นพวกเราเล่นบอลครั้งนี้มีความสุขมากๆนะ แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่ง ชนะได้ยิ่งดี แต่สิ่งที่พวกเราวิ่งพวกเราสู้เนี่ยนั่นสิ่งที่ผมเห็นนะยังสู้ทุกวินาทีวิ่งทุกวินาทีช่วยกันนะ
ไปลุย
แล้วร้องเพลงอะไร
หมายเลข 90 ปิยพงศ์พฤกษสุธี
ครับ ลุยลุยลุย
และหมายเลข 99
รู้สึก
ลุย ลุยครับ ชาย
Acompanhando você.
Pitch too hard นะ
ตัวแบ็คมันจะว่างตลอดเลย
จะไม่ใช่ลงไป 5 นาที 10 นาทีแล้วบอกไม่ไหวผมไม่โอเคนะ ไก่ ถูกไหมการเรื่องของการครอบครองบอล9นะพอบอลมาถึง
จูเนียร์ เลยเร่งเลย ไอ้นี่มันจะเร่งแล้ว VAR เช็คเหรอ
ไม่เช็ค
แทบก้าวกันไม่ออกแล้วดีแล้ว เราได้1แต้มก็ถือว่าโอเค นะก็ทุกคนทุ่มเท สู้ด้วยกัน นะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าพวกเราพร้อมอ่ะ ความพร้อมในเรื่องของกำลังถ้าพร้อมวันนี้ก็น่าจะดีกว่านี้ เยอะวันนี้เราถือว่าเราก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะผม happy นะ ที่พวกเราเป็นนักสู้ นะ อย่างที่ผมบอกแหละนะฟุตบอลนะถ้านำเนี่ยเราก็ต้องเจอสภาพอย่างนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเราต้องเจออย่างนี้บ่อยๆถ้าเราเล่นบอลนำนะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยว่าต่อไปเนี่ยถ้าบอลนำเราก็จะเจออย่างเงี้ย นะมันก็เหมือนกับตอนที่เล่นกับพัทยาอะไรเงี้ยนะเวลาบอลเรานำ แต่เวลาบอลเราตามเห็นไหมวันที่เล่นกับไอ้นั้นอะเล่นกับขอนแก่นก็ดีนะมันก็คนละรูปเกม ใช่ไหมแต่บอลนำเนี่ยต้องเจอสภาพอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้อง คิดถึงเรื่องของการ ทำเกมในช่วงของบอลนำถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดว่าเรากำลังเราพอเนี่ยเห็นไหมเรากำลังเราไม่พอเพราะว่าเราเหนื่อยมาจากเกมวันนั้นเพราะฉะนั้นเราเติมขึ้นไปข้างบนกันไม่ทันมันก็เป็นเปิดช่องให้เขาในการที่เขาเอาบอลกลับมาง่าย ถูกไหมนี่คือธรรมชาติ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมกันขึ้นไปทัน เป็นปกติเขาก็เล่นบอลยาก นะมันก็ไม่มีช่องให้เขาเล่น อันนี้ก็คือธรรมชาติเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ทำกันได้ดีรับก็ดีมาเสียจังหวะอันเดียวทีเดียวเองนะก็ขอบใจพวกเรามากเยี่ยมเยี่ยม ถือว่าสุดยอดอย่าไปคิดอะไรเอาใหม่นัดหน้า นะ